มาทุกคนสัญญาณบวกกับเครื่องมือคัดกรองใครเคยดูคลิปที่แล้วก็จะรู้จักกับ Keltner Channel เลือกไปที่ Keltner Channel ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวเราจะบวก Parabolic SAR เข้าไป แล้วก็ใช้คู่กับตลาด OTC 1 นาทีได้ด้วยเหมือนกันเดี๋ยวมาดูกันเงื่อนไขการเข้าสัญญาณ ตอนนี้มีคู่เงิน GU มา ถ้าเราจะกด follow ขึ้นมันต้องเปิดเหนือเส้น Keltner แบบนี้ แล้วก็มีเม็ด Parabolic SAR ขึ้น support ลองกดดูเลย เอาแบบง่ายๆเลยแค่นี้เลย เพราะจริงๆแล้วเครื่องมือสัญญาณอ่ะมันก็แม่นในระดับหนึ่งแล้วแค่เรามากรองเพิ่มอีกสักนิดนึงเพื่อให้มันแม่นยำขึ้นแค่นั้นเองใครยังไม่เป็นเรื่องการตั้ง indicator นะทุกคนเลือกไปที่นี้ Keltner KEL ก็ขึ้นแล้วครับ แล้วก็เลือกค่าเริ่มต้นเลย ส่วน Parabolic SAR แล้วก็ search ไปเลยว่า para เหมือนพาราเซตามอลเลย 0.12 มันก็จะได้ของตัวนี้ขึ้นมาเห็นไหม Win ซี <laughs> easy easy ส่วนเรื่องสัญญาณนะทุกคน ถ้าเกิดว่าวันนี้ใครยังไม่มีสัญญาณ OTC 1 นาทีตัวนี้ก็ไปขอได้จากลิงก์ที่ปักหมุดไว้หรือว่าลิงก์ใต้คำอธิบายใต้โปรไฟล์ลองหาดูเอาลิงก์แรก ในนั้นก็จะมีแอดมินคอย support อยู่ แล้วก็ถ้าเกิดว่าวันนี้พี่ยังเทรดไม่เป็นลองเข้าไลฟ์ก่อนผมทำไลฟ์สำหรับแชร์เทคนิคในการเทรด binary option ไว้ นอกจากผมก็จะมีโค้ชคนอื่นวนกันมาสอนด้วย เพราะว่าผมอยู่ในระบบของ sigzy ครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายทุกคนก็สามารถเข้าไปเทรดได้จะใช้เงิน demo หรือใช้เงินน้อยก่อนก็ได้เพื่อศึกษานะยังไม่มีความรู้หรือว่าอยากได้สัญญาณฟรีลองทักถามแอดมินเลย ถ้าเกิดว่าพี่ไปเรียนคอร์สอื่น ก็คงใช้เงินเป็นแสนครับ อ่ะไปทุกคนคู่ EG อ่ะมาดูกันเห็นไหมคู่ EG วิ่งเหนือเส้น Keltner เรา แล้วก็กินเม็ด Parabolic SAR ด้วยเห็นปะถ้ากินเม็ด Parabolic SAR อย่างนี้นะ ยิ่งสวยเข้าไปอีกเพราะว่าแท่งถัดไปเม็ด Parabolic SAR จะขึ้นด้านใต้ easy ไหมเดี๋ยวเราจะ follow ขึ้นได้เลย ตั้งเวลาเป็น 1 นาทีถัดไปเพราะว่าเราเทรด1นาทีกัน time frame ก็เป็น 1 นาทีเหมือนเดิมนะก็เดี๋ยวจะกดซื้อขึ้นกัน 5 4 3 2 ไป ออกออเดอร์ไปแล้วนะทุกคนคู่ EG จริง ๆ แล้วตลาดช่วงสัญญาณแบบนี้ก็ค่อนข้างดีด้วยนะบวกเครื่องมือคัดกรองเข้าไปเข้าไม้ไหน win ไม้นั้นอยู่แล้ว ย้ำอีกครั้งหนึ่ง Keltner Channel ที่เคยทำคลิปสอนไปแหละ รอบนั้นมี EMA แต่นี่เราไม่ต้องใช้ EMA 12 ก็ได้ เพราะว่าเรามีเครื่องมือคัดกรองสัญญาณของ Sigzy Predator เราก็ใช้แค่ 2 ตัวก็ได้ 6 5 4 3 2 1 win อีกแล้ว <laughs> win อีกแล้ว จริงแล้วนะทุกคนมีสัญญาณอย่างเดียวจริงๆก็อยู่แล้วแค่เราหาเครื่องมือคัดกรองเพิ่มหน่อยสำหรับคลิปนี้ผมก็มาแชร์เทคนิคเครื่องมือคัดกรองสำหรับใช้กับ 1 นาที Predator ใช้ได้ทั้งวันปกติแล้วก็ตลาด OTC เลยเหมือนกัน แต่ว่าหลักสำคัญนะทุกคนวันนี้ผมอยากให้พี่ test ตลาดเป็นครับผมก็ test ตลาดมาก่อนแล้วเนี่ย30 ต้อง test ตลาดให้เป็นครับถ้าเกิดว่าตลาดมันเข้าเงื่อนไขในไม้เล็กเราไม้ถัดไปเราลุยได้เอาง่ายๆแค่นั้นเลยทุกคนแต่ก็ห้ามติดฟิลเด็ดขาดเพราะว่าเราควบคุมตลาดไม่ได้อยู่แล้ว ผมก็จะเน้นย้ำเสมอว่าไม่มีสัญญาณตัวไหนหรือไม่มี indicator ตัวไหนใช้ได้กับตลาดทุกสภาวะเราคุมตลาดไม่ได้แต่เราคุมตัวเองได้ครับถ้าไหนไม่เข้าเงื่อนไขเงื่อนไขเราหลุด loss เราก็แค่เปลี่ยนช่วงเวลาเพราะว่าผมก็คิดว่าทุก indicator ดีหมดรวมถึงสัญญาณด้วยแค่เราหาช่วงเวลาแค่นั้นก็อยู่แล้วครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนลองเอาไปใช้ดูนะ Keltner Channel บวก Parabolic SAR 0.12 ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรสำหรับเงื่อนไขพวกนี้ไปเจอผมในไลฟ์เลย ผมจะสอนพวกพี่ทั้งหมดเกี่ยวกับการเทรด binary option อย่างยั่งยืนครับทั้งเรื่องของการเดินเงินบริหารความเสี่ยงด้วย เรื่องของการดูช่วงเวลาในการเทรดดูเทรนตลาดด้วยไปเจอกันในไลฟ์ครับสำหรับวันนี้ก็ thanks you มากบ๊ายบาย